ดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน love love บ่อตกกุ้ง
มีกุ้งเยอะไหมครับ
มีกุ้งเยอะครับปลาใหญ่มากคนตกเยอะคนตกเยอะมากเลยครับ
เออใหญ่มาก
หลายคนครับ อ่ะใครครับ
ครับเพียบเลยครับ
ใคร
แต่ป๊าอยู่นี่เองกับป๊านี่
เย้มาลุ้นกันวันนี้ว่าป๊าจะได้กุ้งหรือเปล่า
ตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าป้าจะได้กุ้งหรือไม่ได้กุ้ง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
<laughs> อ๋อมีข้าวด้วย
นี่ครับแล้วก็
ข้าวไข่เจียว
ก็พอจะไม่ได้
ครับ ข้าวผัดกะเพราก็มาอีกจานหนึ่งแล้วครับ จานบึ้มๆเลยใหญ่มากๆเลยอ่ะ น้องกันกินเยอะกินอร่อยไหม
ได้ครับ
อืม
ไข่เจียวครับอร่อยมาก
อืมอ่ะ
ตกกุ้งนะครับ
กะเพราอร่อยไหมครับ
อะไรครับ
โอเค
ป้าครับป้าครับแล้วว่ากุ้งมันยังไม่หิว
<laughs>
แม่ครับข้าวอร่อยยอดเยี่ยมกระเทียมดองมาก
เหรออร่อยนะ
ใช่มันยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
อืม
แอบขอกินอีกได้ปะ
เด็กก็มาเต้นไงเต้นเต้นเต้น เต้นไม่ต้องแรงสิ ไหนป๊าป๊า
เด็กยาวมาก้
โอ ได้แล้
เย
ว
ได้กุ้งหนึ่งตัว
้ โอ้ยกว่าจะได้เห็นไหมมันยากมากเลย
จับได้เลย
โอ้ตัวเบลอเลยตัวเบลอเลย
อุ้ยอุ้ย
เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า
อืมตัวใหญ่
ศูนย์สี่ต้องมาดู เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า
หนีบกระถุง
ไหนอ่ะ หกแปดสอง
กว่าจะตกได้แต่ละตัวยากมากครับ
ไงหมอแพรดำ
อันนี้ก็กินเต็มปากเลย
<laughs>
เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้ามาได้ยังไงหกแปด่แปดสอง
นี
เลยอ่ะ
บวกหนึ่งแล้วครับบวกหนึ่งนะครับนี่ครับ
เลโก้มันจะไม่ขึ้น อันนี้เหลือ
ครบสองชั่วโมงแล้วเนอะ
ใช่ครับ
อ่า วันนี้เราก็เวลาก็เดินมาถึงเป็นกี่ชั่วโมงแล้วนะ
สองชั่วโม
สองชั่วโมง
ง
ถึงเบา
เรามาดูกันว่า
เราได้กุ้งกี่ตัว
มาดูผลงานกันนะครับ มาดูผลงานกันอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆโชว์นี่ลองดูกันที่เราได้กุ้งกี่ตัว
อ่า สี่ตัว
โอ้สี่ตัวมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ขอจับตัวขอจับมันได้หน่อยได้ไหม
ๆ
อื
จับหน่อยได้เปล่าอ่ะ
มนะ ตอนนี้เราได้กุ้งสี่
นี
เฮ้ยตอน
่
ตัวแล้ว
นี้มันยังขยับอยู่
เรามากันกี่คนนะ
หกคน
เอานับดูดีๆมากี่คน
หกตรงไหนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
ห้าคนกุ้งได้กี่ตัว
สี่ตัว
เราจะต้องหากุ้งอีก
หนึ่งตัว
โอเคมาติดตามกันต่อไป
ความจริง
<laughs>
ตันอยากได้แปดตัวตาอยากได้สิบตัว
ได้ได้เดี๋ยวเรา
อยากได้
โอเค
หนึ่งร้อยตัวเป็นความสวัสดีครับตอนนี้เกือบหกโมงแล้วนี่แอะอาหาร
นี่ก็มารีวิวอาหาร
นะครับ
นี่
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเรากุ้งมาก่อน
เดี๋ยวรอกุ้งมาก่อนนะครับ
เราวันนี้เราตกกุ้งได้กี่ตัวนะ
ห้าตัวผมจะเอาหนึ่งร้อยตัว
เออห้าตัวเราก็เลยสั่งกุ้งมาเพิ่มอีกเพราะวันนี้เราจะฉลองเนื่องจาก
เป็น
วัน
สิ้นปีหรือสิ้นเดือน
สิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเท่าไหร่
สาม
โอเค
แล้วก็จะพอวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนปีนะครับ
ตอนนี้เรายังอยู่ที่บ่อตกกุ้งชื่ออะไร Love Love ไหม
พอสาวก็จะเปลี่ยนเดือนก็จะเปลี่ยนวันก็จะเปลี่ยน
ตอนนี้เราอยู่
ที่บ่อตกกุ้ง
อะไรนะ
เลิฟห้า
Love Love
ไม่เปลี่ยน
Love Love
ตกกุ้งอะไรพูดดังๆ
บ่อตกกุ้ง
โอ้นี่นี่ก็คือส่วนหนึ่งในผลงานพวกเรา
ใช่ไหมที่ตกมาได้
ใช่ครับ แล้วก็มีพี่ๆคอยช่วยตก
นี่
ก็ตกมาเพิ่มให้เรา
พี่เขาพี่เขาก็ทำให้นั่นแหละเขาปิ้งให้เรากินด้วยนะเนี่ยว้าวหอมไหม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 ครับหอมไหมครับ
หอมมากครับยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
<laughs> วันนี้ก็กินอีกแล้วใช่ไหมกุ้งเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ซัดกันเข้าไปอีกแล้วนะครับกุ้งนะครับโอเคโอ้โหน่ากินมากเลยครับโอ้โหนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับว้าว
ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะครับนี่คือผลงานที่เราสละโลกไปนะคะ
<laughs>
และเราจะกลับร้าน Love Love บ่อตกกุ้ง
อร่อยนะคะ
อร่อยครับ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมมากเลยครับการอร่อย
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่วินทิ้งทิ้งท้ายให้เพื่อนๆหน่อยเร็วถ้าใครชอบคลิปนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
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 เดี๋ยวเราจะบ๊ายบายนะต่อไปแล้วก็อีก
ค่ะ
ครับกลับพอแล้วนะครับ
<laughs> กินอิ่มแล้วนะคะที่บ่อตกกุ้งชื่ออะไร
Love Love
อ่า
ตกกุ้ง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเบอร์โทรศัพท์
สามารถติดตามได้ที่ตามป้ายเลยนะครับอ่าเด็กๆออกมาให้เขาดูป้ายหน่อยให้เขาดูป้ายหน่อย
ตามป้ายนะคะ
โทรศูนย์หกสี่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดเก้า ห้าหรืออีกเบอร์ก็คือศูนย์แปดสี่เจ็ดหกหนึ่งเจ็ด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 
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อยู่ที่ซอยซอยอะไรลาดพร้าวสามสิบห้า
ห้า
ค่ะบ๊ายบาย
ห้าครับ